เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจัดรถสกูตเตอร์มาให้ชม 1 คันนะครับลูกค้า คันนี้แบบว่าผมบอกเลยนะว่าแต่งแบบแอบแต่งนะแบบสวยๆเลยเป็นเจ้า GPX TUSCANY 150 นั่นเองครับลูกค้าเป็นรถ 4 จังหวะ 2 วาล์วนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหนครับลูกค้าอย่างแรกเลยนะฮะชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีเทาแลมโบนะนี่มีกุญแจ keyless มาให้ด้วยนะแบบว่าสวิตช์เปิดปิดแบบเตาแก๊สนั่นเองครับลูกค้าชุดสีฝั่งขวาสวยใสมากๆครับลูกค้ามาพร้อมกับคอนโซลสีดำสะอาดกริบเลยนะฮะคันนี้นะฮะเป็น ท่อผ่าหมกมาให้นะครับเสียงก็ลั่นๆเพราะๆเลยนะตรงนี้นะฮะ เห็นไหมอันนี้คือเขาติดสติกเกอร์มาให้นะสีแดงนะครับ TUSCANY สวยๆตัดกับสีรถมากๆนะครับมีปลอกแฮนด์แต่งมาให้และกระจก ติดปลายแฮนด์นะมาพร้อมกับไฟหน้า LED ครับลูกค้าคิ้วตัวรถยังสวยๆอยู่เลยนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเพียงเท่านั้นนะแล้วก็ตรงนี้ครับลูกค้า หุ้มคาร์บอนมาให้ใหม่นะหุ้มคาร์บอนมาให้แบบคุมโทนเท่ๆเลยทรงเท่มากนะรถแบบเหมือนโหลดหน้ามาเลยดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับลูกค้าชุดสีฝั่งนี้ก็ยังสวยใสนะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดูตรงคอนโซลตรงนี้นะฮะลูกค้าอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเพียงเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ คันนี้นะฮะลูกค้านะเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 27,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ คันนี้นะครับลูกค้า ทำไฟผ่าหมากมาด้วยนะครับเปิดขวา1ทีเปิดซ้าย1ทีนะฮะ เรียบร้อยเลยเท่ๆเลยนะครับตรงนี้ลูกค้าชุดสีขอคนรับสภาพได้นะแค่ตรงนี้เท่านั้นเลยนะครับแค่ชุดสีฝั่งซ้ายเท่านั้นเลยแค่ตรงนี้เลยนะครับนอกนั้นสวยงามกิฟหมดเลยนะฮะเครื่องเดิมนะแอบไล่ข้างมาให้นะเพื่อความขับขี่ที่ดีขึ้นทรงสวยๆเท่ๆแบบคล้ายทรงเจียโน่มากเลยนะเจ้าคันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจ้าคันนี้กันหน่อยนะแรงนะคันนี้ต้นดีมาก ก็จะประมาณนี้เลยนะครับระบบไฟติดครบครับทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะใครชอบรถแต่งซิ่งๆสวยๆแบบนี้รีบมาจัดกันได้เลยครับลูกค้าเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ